มาทุกคนวันนี้เราจะมาปั๊มเลเวลกันนะครับ ตอนนี้เราเลเวลสิบห้าใช่ไหมเดี๋ยวดูก่อน นี่ไง เราจะปั๊มให้ได้เลเวลสิบเจ็ด เพราะว่าเราจะจ้างคนตรงนี้เพิ่ม ช่วยหาของให้เรา โอเค ลองดูครับ ปั๊มเลเวลสิบเจ็ด สามดาว จริงๆก็เอาหมดนั่นแหละ <laughs> ทำเป็นเลือกสุดท้ายเอาหมดอยู่ดี โอเค แล้วก็ตรงนี้ เราก็เอาเลยครับ แบบไม่ต่อ โอเค ตอนนี้เรามีพนักงานทั้งหมด ห้าคนนะครับ เลเวลสิบเจ็ด เดี๋ยวได้เพิ่มอีกคนหนึ่ง อ่ะ นายไปตรงนี้ละกัน เก้าสิบ กิโล ส่วนนายเอา แปดสิบแปด ไป แล้วก็นายแบกได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ใช่ไหม เอา เจ็ดสิบเจ็ด ไปละกัน นายแบกได้ หนึ่งร้อยสิบแปด เอา เจ็ดสิบแปด ไปละกัน ส่วนนายแบกได้ เจ็ดสิบสอง แบกได้น้อยจัง เอา หกสิบเจ็ด ไปละกัน โอเค ที่เหลือเราเหมาหมดนะครับ ไป ลุย งานเก็บขยะเป็นงานของเรา โปรดเรียกใช้บริการเรา โยนไปรอครับ ความสนุกของเกมนี้ก็คือแบบ ใครชอบแบบเก็บกวาดทำห้าสอนะ แล้วมันดูสะอาดสะอ้านโล่งนะครับ ต้องเกมนี้เลย โอเค ปึ๊ก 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 โอเค เอ่อ มันขาดอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ อยู่ในห้องแน่เลย อ่า นี่ไง มีสองห้องเลย อ๋อ ป๊อก โอเค อันนี้ อันนี้เปิดได้เลย โอเค แล้วก็เปิดหีบ ปัก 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 เรียบร้อย ได้ทองสองร้อย โอเค น่าจะหมดแล้วครับ ไป เอ้า ขาดอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ไป ขี้เกียจหาแล้วครับ ไปที่อื่นต่อ ไป กลับโลด กลับมาแล้ว เคลียร์ แล้วเราก็ไปดูราคาของวันนี้ มีเจ้าไหนให้ราคาเท่าไหร่บ้างจ๊ะ ขาดอันนี้กลมๆสามสิบ ท่อแป๊บสามสิบขอดูหน่อย ท่อแป๊บสามสิบ พลาสติก โอเค หมด พลาสติกหมด เติมพลาสติกหน่อย โอเค อันนี้มียี่สิบสี่ เติมเลยครับ ยี่สิบสี่ครับ หมดยัง หมดยัง ไป ซอสกระดาษให้หน่อยครับ อันนี้ได้อีกห้าสิบสี่ โอเค ใส่เข้าไปเลย เรียบร้อย เสร็จแล้ว เจ็ดสิบแปด โอเค เหล็กพอแล้ว แล้วก็รายการต่อไปคือ ยี่สิบสี่กับสามสิบ ขอดูหน่อย ขวด ยี่สิบสี่ กับสามสิบ โอเค อ๋อ เรามีสามสิบแล้ว เราทำยี่สิบสี่ก็พอ โอเค ขอ สามพันห้าร้อย ครับ สามพันห้าร้อย ได้ไหม ได้แค่สองแปดเจ็ดศูนย์ ขอ สามพันหนึ่ง แล้วกัน สามพันหนึ่ง ได้ไหมครับ โอเค ขอบคุณครับ ยี่สิบสี่ ขอ สามพันสองร้อย ได้ไหมครับ ได้ โอเค ขอบคุณครับ เวลสิบหกแล้ว คอมพานีเพิ่มอีกหนึ่ง ขอ สามพันสองร้อย ได้ไหมครับ ปึกได้ โอเค ขอบคุณครับ อ่ะ เราขาดสองชิ้นว่ะอันนี้ อืม ขอดูก่อน อ๋อ นี่ไง โอเค เอาอันนี้ไปเก็บ ปั๊บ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  เพราะว่ามันขาดแก้วอีก เยอะเลย เอามาเติม มา เติมครับ เติม โอเค หมด ส่ง quest ได้ ส่ง quest ครับ มาทำเพิ่มครับ อันนี้ไง เลขสี่เหลี่ยมนี่ไง สามสิบ ขอเพิ่มเป็น สี่พันห้าร้อย ครับ มา สี่พันห้าร้อย ปราบได้ด้วย โอ้โห อึ้งเลย โอเค ได้ ห้าหมื่นห้าพัน แล้ว วันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนทุกคน ใครชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ มี ห้าหมื่นห้าพัน แล้ว โรงงานยิ่งใหญ่อลังการงานงอก ใครจะเล่นก็ไปลองเล่นนะครับ มี demo ใน Steam นะครับ เล่นฟรีได้ ไปแวว นอนดีกว่า